ย่านยังนี่ครับสัปเหร่อจะเอาคันนี้ครับ
โหแกแกไลท์เลยเหรอแต่สตาร์ทติดนะเนี่ย
เอ้ย
ไหลไม่ค่อยดีเลย
ของแสนห้าใครจะไม่เอาเนาะ
มีบอกเฟี้ยงนี่มา
เออเออเอาดิเฟม
โอ้มีความเรื่องเรือ
เจ็ตสกีเรือ
เอาขายเปล่าวะ
ช่วงล่างอ่ะ
ฮะ
เนี่ยขายไหมเนี่ยเรือเนี่ย
ดูมีนู่นอีกลูกนะ
เอาเคียงอันนี้ใส่เนาะ
เครื่องมันพังอ่ะนี่
เจ็ตสกีโอ้ยเราไปซ่อมได้สัปเหร่อซ่อมได้หมด
ว่าเครื่องไม่อยากนะเครื่องไปเอาอันเรือหางใส่เลย
เออ
เครื่องมันจมน้ำ
จานนะบ่นี่
แล้วก็มีนู่นมีเฟรมเปล่าอีกอัน
ฮะ ได้บ่นี่
มันผุวะ
ใส่
ไม่พูแต่มันไม่
กินโซ่ไหม
ก็ดูโซ่สิ
กินวะ
โซ่สองร้อยไร่ได้แค่นี้
ไหน
เดี๋ยวส่องไว้
<laughs>
โซ่ทีละโซ่มันมันอัดใหม่มาจากรถเกี่ยวอีกทีนึงมันก็กินไปเยอะไงมันก็ยุบไปเยอะ มันเหยียบมันเหรอ
เอาไปโลไป เนาะเอาเป็นกิโลไป ขายเป็นกิโลไปเลยเอาไว้ก็อยู่อย่างนี้แหละ ทำบุญทำทานให้
มีช่วงล่างไฮได้อีกอันนึงอยู่นู่น
ให้ดัดเออเอาให้ดัดอาจารย์
นี่รถตัดอ้อยเอาละ
รถ
เราตัดอ้อย
อ่าฮะวันนี้ปั๊มเอียงหน่อยๆเลย
มีเบ็ด
พังยัง
ยัง
แล้วเอาไปทิ้งไว้อย่างนั้นอ่ะ
ก็ยังไม่ใช้กัน
จะมีวาสนาได้แกะออกไหมนะ
แกะไปแล้ว
อืม
เรือสนใจแต่เรือ
อยากได้เรือเออมาซื้อรถตีอยากได้เรือลวง สัปเหร่อสนใจรถตีจะมาเอา
เป็นหยังก่อนเราคือกระดกแห้งเลยกระดกกระโหลกเกี่ยวแม่นบ่
ฮะ ยัง
นี่ไหม
สูตรดิ
แต่ว่าบัดหนามันจมเลยเจ้าเจ้าว่าคือข่อยบ่
ฮะ มันก็ดีแบบมันมากินเผา แม่นมาล่ะ
อืม
มันมานั่งเลย ท้ายลอย นับมึงจับพื้นเท่าไหร่นะ จะไปตีดินแห้งบ้านเราครับ จานเอาอะไรเท่าไหร่กี่บาท
ขึ้นหาไป
พูดอ่ะหลายด้วยนี่
รอแค่เรามาเนาะไอ้ร้อยห้าสิบ
ไล่ร้อยห้าสิบครับ ปันไม่ต้องไถเลยอาจารย์ <laughs>
เพราะว่าฝนมันตกดีสองปีแล้ว
อืม
อย่าเอียงขึ้นหลาย
ฮะ
อย่าเอียงขึ้นเตรียมรถตัว
ห่วย เป็นเด็กหน่อยฮะมึงเอ้ย
โอเคถ้าไปตัดเล็บไว้ ไอ้นี่
กลัวไหมเนี่ยกลัวไหม กลัวไหม
ไอ้ ปลากระบะมันบ่ตรงเลยนะมันเขาเป็นอย่างเดียว
เอาไปหยังจะเดือดเดือนย่อยอยู่เนาะ มันเป็นย่อยเสียบเนาะเห็นย่อย รถหกล้อ ไปลองอ่ะ
กลับไปลองเอาเพิ่นวะ
ไปลองเลย มึงก็ไปโยกมึงหวะมันเบาเบาก็รถมึงบ่ ขึ้นไปโยกมึงว่ะ ขึ้นไปบิดมึงเลย
มอเตอร์กับมอเตอร์อันอันอีตันเนี่ย
ไปลอง จะดับดิเขาจะไปลองอยู่นะ
ติดอีกแล้วเดี๋ยวเปิด control คือมันใส่ control แทน ลองเลย
เดี๋ยวมันสู่อีเขียวมึงไหนบ่ เขียวมันคือแข็งเด้อ มันจะไปตีแห้งอยู่บ้านมันไร่ละร้อยห้าสิบ
เล็งนิดนึง
เยอะไหม
อีกอีกอีกพอปิดเครื่องลองแล้วก็เล็ง
เนี่ย
เป็นคันเร่งไฟฟ้านะมึง
ฮะ
คันเร่งไฟฟ้าเลย
ติดแล้วก็ลองอะไร
ปิดแล้วก็ลองได้เลย
หางไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรไม่ลงแล้ว
โอ้
ต้องมาขัดล้านขานี่
เอาบ่เกี่ยวกันได้ล่ะ ก็เลยเอาจริงครับ หาเรื่องเสียเงินได้แล้วสับเปลือ เบาปะ ล่องเอียงล่องซ้ำนี่ หมุนเลยเนาะจับฉีกเลยไหม
เดี๋ยวว่ากันลองเอากันแห้งครับ
เบาปะ
เบาอยู่
คันโทนเบาปะ
ลองลองเลย
ฮะ ไม่ลองหรอก
พยายาม
เดี๋ยวเป็นบาดทะยักให้ทับเรือเอาเลย ก็ปิดดากตอนนั้น
หึ
ปิดดาก
ด่าของเรามันยาวๆเนาะ
อืมกับบ่มี เอ ซี เด้เขาก็แยกมันไปใส่ให้หยัง
อันนี้อีหยังอีหยังมันมันซึมหมองใด
ปิดเอซี ใส่
นี่
ซ้ายบ่
ตูดวะ ซึมตูดนิดนึง
ไหนอะ อ๋อไม่ติดตัวปิดมิวลิงก์ใช่
แสนหาไผสิบ่ซื้อเนาะอาจารย์เนาะ แบบ
เลกินยี่สิบสองไอ้ไอ้ตัวเล็กอ่ะมันจะสู้ไหวไหม
ไหวแต่เกิด เนี่ยขันที่สาม
แต่เขาว่าไอ้ไอ้ตัวสั้นอ่ะตัวสั้นอ่ะมันเป็นวาล์วในอ่ะมันไม่ค่อยแรงจริงไหมเลกิน
ตัด
มันตัดใช่ไหม
นี่ก็ถอดถอดลงไม่หมดแล้วมันจะระเบิด ไอ้ไอ้โอลิงมันน็อตสี่ตัวเองนะ แล้วก็ขอบมันบางนิดเดียว
เขาจะเอาอย่างไป
มอเตอร์ใหญ่
มันเดินไวนะ
ใส่คันนี้
หึ
มันเดินไวตรงนั้น
แล้วเราจะเอาอะไรไปใส่อ่ะ
จะใส่ได้
สิริก็มีครับเนี่ย
มีตูดต่อ
ดงสิริเลยครับ สิริทั้งนั้นเลย
ตูตอนมันก็ใส่ไม่ได้เนี่ยไอ้นี่มันต้องใส่ตัว
แล้วมาดูว่า
เพราะว่าตัวสั้น
สัปเหร่อจะเอากลับบ้านไหม
หนีอยู่ ตูดตูดตอนก็มีแต่ว่า
เขาชอบลองของอะไรแปลกๆ
มันไม่ตัดจริงแต่ว่ามันก็
มันใส่ไม่ได้นะ แต่รถเรามันเล็กเนาะมันไม่น่าจะมีปัญหา
น่าแต่เมื่อก่อนก็ใส่รถปั่นอยู่แล้วก็มันไม่ยังไม่แตกไปทีนึง
นี่เดวูนะครับเดวูก็ไม่เดือดร้อนนะ
แต่ก่อน มีมีที่บ้าน
ราคาไม่ถึงแสนนะ
ตูดมันจะเป็นสี่รูเปลี่ยน
ดูซัน
น็อตสี่ตัว แต่มันเก่าเกินเกียร์
รถเล็กไม่น่าตัด
เอา
ไม่น่าแตกเพราะว่าของ
เดี๋ยวมาดูว่าจะจบได้ไหมจะได้กลับบ้านไหม
เอ็นมันนิดเดียว
เรื่องเรื่องนะ ตัวละแปดพันห้า
ไม่แพงหรอกแต่อะไหล่มันใช้กับตัวนี้ได้หมดเลย
อื้อหือ
ตัวตูดยาวอะ ตัวละปั่นท่อ
แล้วก็ทำกาดได้น่ากลัวมาก
ปั่นท่ออยู่
สุดเลยอ่ะ
นู่นน่ะ ยังมาปั่นท่อเห็นไหมตัวที่น้อยเลยรถช่าง
เห็นช่างช่างที่อยู่เนี่ยช่างจักรภพแกว่า ถ้ามันเจอหนักปั๊บมันไปตัดเลยมันไม่ไปเลยเขาว่า
อืม
มันก็ไม่ต่างเท่าไหร่นะ
รอติดตามครับรอติดตาม